การทำ Union นะครับ หรือการจัดกลุ่มรวมนะครับ ให้เราไปที่โฟลเดอร์นะครับ Alignment โฟลเดอร์นี้นะครับ Alignment ครับ ดับเบิลคลิก EX01 นะครับ ทีนี้ก็ เลื่อนลงมานะครับ เรามาดูกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มของเหมือน power นะครับ มี regulate นะครับ ทีนี้การทำ union นะครับ ก็ถ้าเรายังไม่ได้ทำตอนแรกนะครับ การเลื่อนก็จะเป็น ตัวใครตัวมันนะครับ เลื่อนไปนะครับ ได้หมดเป็นอิสระนะครับ แต่ถ้าการทำ union เราจะเคลื่อนย้ายทีเดียวนะครับ ให้เราลากคลุมนะครับ ลากคลุมความ footprint ที่เราต้องการนะครับ ที่จะจัดกลุ่มทำ union ก็ให้คลิกขวาครับ แล้วเลื่อนไปที่ union นะครับ เราเลือก create union from selected object นะครับ ผมคลิกมาหนึ่งทีครับเขาก็จะบอกมีทั้งหมด 7 object นะครับ add เข้าไป เรากดโอเคนะครับ ทีนี้เราลองเลื่อนคลิกซ้ายนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เขาก็เลือกเป็นทั้งกลุ่มนะครับ เลือกไปทั้งกลุ่มครับ อันนี้คือการทำ union นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราจะเบรกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมบอกว่าผมจะเบรกตัว U2 ผมก็คลิกขวานะครับ แล้วผมก็เลือก union แล้วผมก็เลือก break object from union นะครับU2 ก็จะไม่มี checkbox อยู่นะครับ ตรง keep in union ตัวเนี้ยนะครับ U2 จะไม่มีนะครับ ถ้าเรากดโอเค U2 เป็นอิสระนะครับ แต่ตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นก็เป็นกลุ่มอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค ทีนี้ ตัว U2 เนี่ยนะครับ ถ้าเราคลิกขวา U2 U2 ก็จะแยกกลุ่มแล้วนะครับ เขาก็จะมีคำว่า create union from select ใหม่นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเลือกเราต้องเลือกตัวที่ยังเป็นกลุ่มอยู่นะครับ เราคลิกขวานะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับ เห็นไหมครับ เราก็นะครับ อันนี้เป็น all on นะครับ ก็คือเช็คทั้งหมดนะครับ all off ก็คือเอา check box ออกทั้งหมด ทีนี้เรากดโอเคนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นอิสระนะครับตัวใครตัวมันแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการทำ Union นะครับ Union ก็มีให้ใช้งานได้หลาย ๆ แบบนะครับ เดี๋ยวหัวข้อต่อ ๆ ไปก็อาจจะมีการใช้นะครับของ Union บ้าง ดูหัวข้อ Union